สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะครับเนาะ มาพ้อกันกับแนวทางหวยลาวของเราคือเก่าเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะครับ ถ้าเป็นรอบของวันที่ 13 มีนาเนาะครับ 2566 ครับ ก่อนเราจะไปเบิ่งของวันที่ 13 เนาะครับเนาะ เรามาทบทวนของวันที่ 10 มีนาก่อนเนาะครับ ว่ามันเข้าหรือมันบ่เข้าจั่งใดเนาะครับเนาะ สำหรับแนวทางที่ผมให้ไปก็คือ 174 นะครับเนาะ 174 สำหรับผลหวยลาวออกมาก็ 652234 เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็บ่เข้าเนาะครับเนาะ บ่เข้า เข้าแต่หลักสี่หลักเดียวเนาะครับเนาะ มีหลักสี่ที่เข้า 22 65 65 ครับผม มี 11 เนาะครับ ที่ผมใกล้เคียงที่สุดเนาะครับเนาะ ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำเนาะครับเนาะ ว่าหวยบ่เข้า <laughs> ครับ แต่ก็ยังมี ยังดีที่ครับ มาอยู่หลักสี่หลักหนึ่งเนาะครับเนาะ อ่ะ เฮาก็มาสู้กันต่อนะครับเนาะ สู้จนว่าเฮาสิตายจากกันหมดแล้วกับหวยเนาะครับเนาะ แนวคนมันมักเนาะครับ อ่ะ ต่อไปอาจจะเป็นแนวทางของวันที่ 13 เนาะครับเนาะ วันที่ 13 เดี๋ยวไปติดตามกันเลยครับผม ครับ สำหรับวันที่ 13 เนาะครับ แนวทางของผมเนาะครับเนาะ 560 เนาะครับเนาะ 560 ซึ่งเป็นตัวเลขที่ผมมักเนาะครับเนาะ 560 เนาะครับเนาะ เลข 6 มันจะมีปัญหาอยู่เนาะครับเนาะ 65 มันออกไปแล้วเนาะครับเนาะ หว่างวันศุกร์เนาะครับเนาะ มันสิออกอีกอยู่บ่นอ ฉะนั้นผมก็จะเปลี่ยนเป็น 95 50 60 เนาะครับเนาะ แล้วก็มี 11 แล้วก็มี มี 11 24 แล้วก็ 45 เนาะครับเนาะ 11 24 45 95 50 60 เนาะครับเนาะ 56 มันออกแล้ว ผมก็เลยกลับเป็น 95 เนาะครับเนาะ ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันจะมาบ่ ก็ต่อไปนะครับเนาะ เลขสามตัวเนาะครับเนาะ เลขสามตัวก็มี 560 เนาะครับเนาะ 560 แล้วก็มี ก็เป็น 511 ก็แล้วกันนะครับเนาะ 6560 เนาะครับเนาะ 511 เนาะครับเนาะ ต่อไปก็เป็นเลขสี่โตเนาะครับเนาะ เลขสี่โต 6511 เนาะครับเนาะ เลขสี่โตก็ 0591 นะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับเนาะ แต่อยู่ในนี้มัน 91 ผมบ่ได้เขียนไว้นะครับเนาะ 91 นะครับเนาะ เพราะมันสับกันไปสับกันมานะครับเนาะ อาจจะเป็น 9511 ประมาณนี้ เดี๋ยวผมเลือกเป็น 9511 ผมคิดว่าถ้าหลุดจากนี้ก็บ่น่าจะไกลนะครับเนาะ ก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ลองเบิ่ง 059 เอาประมาณนี้นะครับเนาะ 05 0595 นะครับเนาะ เดี๋ยวลองติดตามกันเบิ่งมื้อแลงเนาะครับ ว่ามันจะมาใกล้เคียงนี้บ่ หรือมันจะหลุดไปไกลเลยนะครับ เราก็ลองลุ้นกันเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ผมก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ สำหรับถ้าผมเว้าตะกุกตะกักผิดพลาดแน่ ผมก็ขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าบ่ได้ตั้งตัวนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ